เต้าเต๋อจิง ของเล่าจือเป็นหนังสือปรัชญาจีนโบราณที่เต็มไปด้วยข้อคิดลึกซึ้งเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต การปกครอง และการเข้าถึงสัจธรรมของจักรวาล ต่อไปนี้เป็น 10 ข้อคิดสำคัญจากเต้าเต๋อจิง 1. การดำเนินชีวิตตามธรรมชาติ ไร้การฝืน ใช้หลักของการไม่ฝืน หรือการกระทำผ่านการไม่กระทำ หมายถึงการปล่อยให้สิ่งต่างๆ ดำเนินไปตามธรรมชาติ โดยไม่บังคับหรือฝืนกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ 2. ความอ่อนโยนเหนือความแข็งกร้าว น้ำที่อ่อนโยนสามารถกัดเซาะหินแข็งได้ สิ่งอ่อนโยนและยืดหยุ่นจะอยู่ได้นานกว่าสิ่งที่แข็งกระด้างและต้านทาน 3. ความถ่อมตนและการไม่อวดอ้าง การเป็นผู้นำหรือบุคคลที่แท้จริง คือการไม่อวดอ้างตนเอง แต่ให้กระทำโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือการยอมรับจากผู้อื่น 4. การอยู่กับปัจจุบัน การปล่อยวางอดีตและไม่กังวลอนาคต การใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันทำให้จิตใจสงบสุข และไม่ถูกรบกวนจากความวุ่นวายภายนอก 5. การปล่อยวางความปรารถนา ความโลภและความปรารถนาทำให้เกิดความทุกข์ การลดละความต้องการที่ไม่จำเป็น จะทำให้ชีวิตเรียบง่ายและสงบสุขมากขึ้น 6. การรู้จักพอ ความสุขแท้จริงเกิดจากการรู้จักพอ ไม่แสวงหามากเกินไป และเข้าใจว่าการมีน้อยก็เพียงพอแล้ว 7. การปกครองด้วยความเมตตาและถ่อมตน ผู้นำที่ดีไม่ใช่ผู้ที่ใช้อำนาจบังคับ แต่เป็นผู้ที่นำโดยตัวอย่างและเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ 8. การพึ่งพาตนเองและไม่พึ่งพาสิ่งภายนอก ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากภายในตนเอง ไม่ควรให้ความสุขของตัวเองขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ 9. ความสมดุลระหว่างหยินและหยาง ทุกสิ่งมีสองด้านเสมอ ความสมดุลระหว่างพลังตรงข้าม เช่น ความแข็งและความอ่อน การกระทำและการหยุดนิ่ง เป็นกุญแจสำคัญในการใช้ชีวิตอย่างสมดุล 10. ความว่างเปล่าและความเต็มเปี่ยม บางครั้ง ความว่างกลับมีความสำคัญมากกว่าความเต็มเปี่ยม เช่น ช่องว่างของภาชนะทำให้สามารถใช้งานได้ หรือหัวใจที่ว่างเปล่าทำให้พร้อมรับสิ่งใหม่เข้ามา และนี่คือ 10 ข้อคิดจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ซึ่งเน้นให้เราดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล